ปฏิเสธชีวิตที่วุ่นวายเพื่อหวนสู่ชีวิตนักผจญภัย เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Meloblox เป็นเกมสวมบทบาทเป็นนักผจญภัยอันน่าทึ่ง เกม Meloblox เรามาดูกันว่าผู้สร้างเขาได้อธิบายอะไรบ้างเกี่ยวกับเกมนี้ Meloblox คือประสบการณ์ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ใหม่ที่ไม่เหมือนใครบน Roblox ที่ซึ่งคุณจะก้าวหน้าไปด้วยการเอาชนะสิ่งมีชีวิตและปล้นสะดมสิ่งของต่างๆมากมายเมื่อรู้จบคุณจะต้องแลกเปลี่ยนเข้าสังคมและรวมทีมกับผู้เล่นคนอื่นเพื่อความก้าวหน้าในการผจญภัยอันน่าทึ่งนี้ แล้วก็มีโค้ดด้วย ก็ใครที่อยากได้โค้ดผมจะพิมพ์ไว้ในใต้คอมเมนต์นะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Meloblox เป็นที่เรียบร้อย เราก็ต้องสร้างตัวละครก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเกมมันก็จะมีพวกให้เราแต่งตัวด้วยนะ มันก็จะมีพวกเปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนเข่า เปลี่ยนหน้า หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนสีผิว เมื่อเราสร้างตัวละครเสร็จเราก็จะโดนวาร์ปมาอยู่ใน cutscene นะ เฮ้ ตื่นได้แล้ว เราต้องการความช่วยเหลือจากคุณ มันเป็นเรื่องของเจ้าของร้าน มีบางอย่างกำลังป้องกันเขาจากการเข้าเมือง คุยกับเขา โอเค ดูเหมือนจะมีคนต้องการความช่วยเหลือจากเรานะ โอ้ ในที่สุดนักผจญภัย คุณสามารถช่วยฉันได้ไหม พวกบอสมันหยิบแว่นตาของฉันไป และฉันกลับไปที่เมืองไม่ได้โดยไม่มีแว่นตา ฉันเห็นคุณไม่มีอาวุธ คุณโชคดี ฉันมีสิ่งที่คุณต้องการ เลือกหนึ่งอาวุธที่คุณต้องการเลย ดูเหมือนตะลุงนี่จะเป็นพ่อค้าขายอาวุธนะ อาวุธนี่ก็แล้วแต่เราชอบนะ ว่าเราอยากได้อาวุธไหน โอเค เมื่อเราได้อาวุธมาแล้ว เราก็ต้องไปฆ่ามอนเพื่อเอาแว่นตามาคืนให้ตะลุงคนนี้นะ โอเค ดูเหมือนแว่นจะตกแล้วนะ จากนั้นเราก็ต้องไปคืนให้ตะลุงนะ เอาละตะลุงผมได้แว่นคืนมาให้แล้วโอ้ยคอยยังชั่ว ขอบคุณมาก หากคุณต้องการอะไรมาพบฉันที่ร้านฉัน และจะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆเป็นข้อเสนอ What the fuck ลุงหายไปไหนวะน่าหรือนี่มันคือ โอเค เมื่อเราทำเคสของลุงเสร็จแล้วนะ เราก็เดินตามลูกศรไปเลย การเดินทางของคุณได้เริ่มขึ้นแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมือง เย้ ข้างในเมืองคือเขาออกแบบมาดีเลยนะ น่าเล่นเลย เอาละครับ จากที่ผมเล่นเกมนี้มาสักพักนะ เกมนี้ก็จะมีเป้าหมายในการเวลจนติด top serv นะ ก็เหมือนหลายๆเกมเลยนะ แต่เกมนี้มันดีอย่างหนึ่งนะ คือมันปล่อยอิสระให้เราเล่นนะ จะไปตีบอสก็ได้ หรือจะไปตีมอนที่ตัวเองอยากตีเลยนะในด่านนั้นๆ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีเลยนะ แต่เสียอย่างหนึ่งคือถ้าเราเวลเฉยๆไม่ได้นะ เราต้องทำ quest ไปด้วย ถ้าเราไม่ทำ quest นี่เราไป ด่านอื่นไม่ได้เลยนะ ก็ถือว่าเป็นข้อเสียอยู่นะ แต่แลกมาด้วย อี เอ็กซ์ พี กับตังที่มันให้มานะ ในการทำเคสก็ถือว่าโอเคอยู่ เกม Meloblox นี่ก็ใครที่ขี้เกียจเดินไปตีมอนนะ ก็จะมีดันให้ลงเลย ก็จะเป็นแต่ละ wave นะ ก่อนที่เราจะลงดันนี้ได้นะ เราก็ต้องไปหาคริสตัล คริสตัลพวกนี้ก็จะได้จากการตีมอนปกติเลยนะ ในแต่ละ wave ก็จะมีทั้งมอนทั้งกับดักนะ ก็ใครที่มาเล่นก็ระวังหน่อยนะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะในการเวลก็ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับคนที่ขี้เกียจวิ่งไปหามอนเอง หรือถ้าใครเบื่อกับการตีมอนแล้วนะ ก็เกม Meloblox นี่ก็มีที่ให้ตกปลาด้วยนะ ตกปลาเพลินๆกับเพื่อนได้เลย การตกปลาเกม Meloblox นี่ก็ถือว่าไม่ง่ายเลยนะ ก็ใครที่อยากตกปลาแบบ เกม Meloblox ก็จะมีพวกให้ตีอาวุธด้วยนะ หรือจะเป็นที่สุ่มกาชาของต่างๆ ร้านค้าขายอาวุธชุดเกราะมีให้หมดเลยนะเกมเนี้ย เอาละครับ ผมก็จะสรุปเกมนี้ให้ฟังอีกรอบนะ อย่างแรกเกม Meloblox ก็จะให้เราสร้างตัวละครขึ้นมา เราสามารถแต่งตัวแล้วแต่ความชอบของเราเลยนะ จากนั้นเราก็จะได้เลือกอาวุธที่เราชอบ อาวุธนี้ก็เราสามารถเลือกอันไหนก็ได้นะ สุดท้ายเราก็สามารถใช้ได้ทุกอันอยู่ดีนะ แล้วเราก็จะได้ไปผจญภัย ตีมอน ลงดัน หรือถ้าเราขี้เกียจเวล เราก็สามารถไปตกปลา ตีบวกอาวุธ หรือแม้กระทั่งสุ่มกาชา อีกอย่างเกมนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงเป็นคู่หูเราด้วยนะ เอาละครับ ก็ใครอยากเล่นเกมนี้นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ก็ใครหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าๆนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บาย